สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา เปลี่ยนกรองอากาศของ FLEX ครับ วันนี้ผมซื้อมาที่ราคา 960 บาทครับ สั่งมาจาก ออนไลน์ครับ ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันครับ นี่คือกรองอากาศเดิมของเราครับ เราจะมาเปลี่ยนกรองอากาศครับ กรองอากาศเดิมของเราเป็นแบบนี้ครับ ตอนซื้อมาเราก็นะครับ อันนี้เดิม นี่อันเดิมครับ อันนี้อันใหม่ครับ ของ FLEX ครับ ถ้าดูแล้วเนื้องานของ FLEX ก็ดีครับ ดีกว่ากันเยอะเลยครับ อันนี้ของยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ อันนี้เราก็จะเปลี่ยนออกครับ ของ FLEX ก็ คุณภาพก็ดีครับ เห็นในรีวิวหลายๆรีวิวเขาก็บอกว่า ของ FLEX ดีครับ ก็เลยสั่งมาลองดูครับ นี่เราก็จะมาใส่ของ FLEX ดูครับ
ดอกงามอยู่แล้ว บ่เจ็บเหงาก่อน มันดอกน้อยโพด
อันเดิมของผมมันใส่ตัวนี้รองด้วยครับ อันเดิม ตอนนี้ไม่ได้รองครับ อันเดิมมันติดต่ำครับ ไม่รู้ว่าตัวใหม่นี้จะ ได้ใส่ป่ะครับ ตัวใหม่ไม่พอดีเลยครับ นี่ครับมันจะมีขา นี่ครับใส่มันจะมีขาตรงนี้ครับ เป็นขาครับ บังหมดแล้ว ครับมันจะมีขาเป็นล็อกของมันครับ ใส่เข้าไปเราก็ดูขาด้วยครับ ออกอากาศครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ ใส่กรองอากาศง่ายครับ คอบานทุกคนใส่ได้ครับ เนี่ยเสร็จเรียบร้อย ครับหลังจากที่เราเปลี่ยนกรอง FLEX แล้วครับ เดี๋ยวเรามาลองอัตราเร่งของ รถดูครับว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงจาก เดิมมากแค่ไหนครับ เราจะมาดูการเปลี่ยนแปลงครับ นี่ก็ออกจากบ้านครับ จากการสัมผัสการออกตัวครับ โอ้รู้สึกได้อยู่ว่ารถพุ่งขึ้นอยู่นะครับ รถพุ่งขึ้น โอ้รู้สึกว่าดีขึ้นครับ ประมาณ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ คิดยากครับต้องขึ้น dyno test ครับ แต่ความรู้สึกว่า เหมือนรถมันสูดอากาศได้เร็วขึ้นครับ อันนี้ความรู้สึกนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ บุคคลเลยครับว่าเราจะรู้สึกได้แค่ไหนสำหรับรถเราครับ สำหรับผมเคยขับ กรองอากาศตัวเดิมอันนั้นไม่เอ่ยชื่อแล้วครับ ซื้อมาตอน600กว่าบาทครับ ตอนที่เปลี่ยนก็ยังไม่รู้ครับว่าจะเอากรองอากาศยี่ห้อไหนครับพอเรามาศึกษาดูดีๆแล้วโอ้ พอเห็นของ FLEX ว่าเป็นของไทย ของคนไทยทำครับก็เลยอยากอุดหนุนคนไทยก็ลองซื้อเข้ามา คุณภาพก็น่าจะโอเคอยู่ครับ เดี๋ยวเราจะออกไปถนนใหญ่ครับไปลองอัตราเร่งอีกรอบหนึ่งครับ แต่ถ้าใครเปลี่ยนก็จะรู้สึกว่าอัตราเร่งขึ้นดีขึ้นครับ เขาบอกว่าประหยัดน้ำมันขึ้นด้วยไม่รู้ว่าจะประหยัดยังไงเดี๋ยววันไหนเราลอง test วิ่งไกลๆแล้วจะ test ให้ดูครับว่าความประหยัดมันจะแค่ไหน แต่รู้สึกว่ารถ เร่งขึ้นหนักกว่าเดิมครับ boost มาเร็วขึ้น รู้สึกได้อยู่ครับ นี่ครับเดี๋ยวเราสายนี้เดี๋ยวเราเร่งกันเลยครับ 1 2 3โอ้มาเร็วอยู่ครับ มาเร็วครับ100ครับถึง100แล้วครับแป๊บเดียวครับ มาเร็วครับ ถือว่า คุ้มค่ากับราคาครับผมซื้อมา960 บาท โอเคครับใครจะใช้ก็ มันก็คุ้มค่าครับความคุ้มค่าคุ้มค่ามากเลยครับดีกว่าเราจะไปซื้อของยี่ห้อหนึ่งที่มัน ราคา 3,000 กว่าบาท ผมว่าของคันนี้ก็น่าจะโอเคครับ โอเคครับ อันนี้ติดไฟแดงครับ เดี๋ยวเราจะมา จับเวลากันออกตัวครับ ว่าจะได้กี่วิครับถึง100 1 2 3โอ้โหรู้สึกว่ารถออก ตอนนี้ขวางครับออกไม่ได้ครับ ก็เลยไม่ได้ทดสอบนะครับมีรถขวางก่อนครับ รู้สึกว่ารถดึงแรงขึ้นครับรถบูทมาเร็วขึ้นกว่าเดิมอยู่นะครับ สัมผัสได้ครับ เดี๋ยวเราเริ่มตรงนี้ใหม่ก็ได้ครับ จากจุดหยุดนิ่ง เดี๋ยวไปยูเทิร์นข้างหน้านะครับเดี๋ยวเราทดสอบ ไปยูเทิร์นข้างหน้าเดี๋ยวเราทดสอบออกมาครับ ครับยูเทิร์นนี้ครับ จุดหยุดนิ่งครับ 1 2 3โอ้บูทมาเร็วครับ รู้สึกได้ครับว่าเปลี่ยนของ FLEX แล้วรู้สึกว่ารถมันแรงขึ้นอยู่ครับ แรงขึ้น100ถึงแล้วครับถึง100แล้วครับ อันนี้เราก็จะเข้ามาเติมน้ำมันครับ